ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ ใครนะคะที่กำลังจะวางแผนภาษีนะคะ ต้องไม่พลาดคลิปนี้กันเลยค่ะ สำหรับผู้ประกอบการท่านใดนะคะ ที่ทำธุรกิจอยู่นะคะ แน่นอนค่ะวันนี้เนี่ยพี่หมุยมีทริคของเรื่องภาษีนะคะ ที่จะให้ทุกคนนะคะ เอามาวางแผนและก็ลดหย่อนกันค่ะ หลายๆบริษัทนะคะ ก็ต้องมองหาของขวัญเพื่อที่จะเอาไปแจกลูกค้าของเรานะคะ วันนี้นะคะเราได้รวบรวมประเด็นนะคะ ที่หลายๆคนนะคะมีข้อสงสัยกันมามากมายเลยว่า ถ้าเราเนี่ยจะซื้อของขวัญให้ลูกค้าของเราจะมาลงบัญชียังไงและเสียภาษียังไงนะคะ ประเด็นที่หนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่จะซื้อของขวัญนะคะ แจกลูกค้าหรือว่าให้รางวัลกับลูกน้องนะคะ แน่นอนค่ะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะบอกว่าภาษีซื้อเนี่ยเอามาขอเครดิตภาษีได้ไหม ต้องบอกเลยค่ะว่าภาษีซื้อนะคะที่เกิดจากการซื้อกระเช้าของขวัญมาแจกในวันปีใหม่ให้กับลูกค้าหรือให้กับลูกน้องก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะปีใหม่เอ่ยสงกรานต์เอ่ยภาษีซื้อนะคะ ถือว่าเป็นภาษีซื้อต้องห้ามค่ะ ไม่สามารถที่จะเอาไปหักออกกับภาษีขายได้ค่ะ พอเวลาเราซื้อของแล้วนะคะ และเราเนี่ยจะเอามาบันทึกบัญชีได้ไหม ตรงนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเราสามารถที่จะซื้อของขวัญนะคะ และเอามาบันทึกบัญชีได้ โดยที่เราเนี่ยจะต้องเอาใบกำกับภาษีตัวเต็มนะคะ ที่มีชื่อบริษัทนะคะ ที่อยู่เครื่องหมายรับรองการค้าวงเล็บด้วยนะคะสำนักงานใหญ่หรือว่าสาขานะคะ แล้วก็มีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีให้ครบถ้วนนะคะ ระบุค่ะว่าเป็นของอะไรมูลค่าเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะนำมาเพื่อใช้ในการบันทึกบัญชีได้ค่ะ ประเด็นที่สองนะคะ ที่มีคำถามเข้ามากันอย่างมากมายเลยว่าอ่ะและถ้าอย่างนี้นะบริษัทจะแจกของขวัญให้ลูกค้า หรือว่าจะซื้อของขวัญให้กับลูกน้องนะคะ ตรงนี้เนี่ยเอามาเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้ไหม อันนี้ต้องแยกเป็นสองประเด็นนะคะ อันแรกก็คือภาษีเงินได้นิติบุคคลค่ะ อันนี้เนี่ยบริษัทนะคะสามารถที่จะนำมาเป็นค่าใช้จ่ายได้ค่ะ แต่ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยกฎหมายกำหนดว่าไม่เกินคนละ สองพัน บาทนะคะในแต่ละครั้ง ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเราซื้อของขวัญนะคะให้กับลูกค้าคนหนึ่งหรือว่าลูกน้องคนหนึ่งนะคะต้องไม่เกิน สองพัน บาทค่ะ อันที่สองนะคะก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าภาษีซื้อนะคะที่เกิดจากการซื้อของขวัญแจกเนี่ยค่ะ อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นนะคะ คือเป็นภาษีซื้อต้องห้าม ตรงนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะนำมาเครดิตหรือหักออกจากภาษีขายได้ ประเด็นที่สามนะคะ ถ้าเกิดว่าบริษัทเนี่ยให้เช็คของขวัญกับพนักงานตรงเนี้ยจะสามารถที่จะนำมาเคลมภาษีได้หรือเปล่า ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่ได้นะคะ มันเป็นการให้โดยสิเนหานะคะ เราให้โดยที่เราชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ ตรงนี้ไม่สามารถเอามาเคลมได้ เพราะว่าเป็นรายจ่ายต้องห้ามค่ะ และประเด็นที่สี่นะคะ ที่มีคำถามกันเข้ามามากมายเลยค่ะว่า และถ้าเราสั่งทำการ์ดหรือว่าทำสคสนะคะ ปีใหม่ให้กับลูกค้า เราจะต้องหักภาษียังไง ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าการสั่งทำการ์ดนะคะ ถ้าเราสั่งทำจ้างทำอันนี้แน่นอนค่ะว่าเราจะต้องหักณที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเราไปซื้อการ์ดที่เขามีวางขายอยู่ทั่วไปนะคะ อันนี้นะคะเราไม่จำเป็นจะต้องหักณที่จ่ายเลยค่ะท้ายนี้นะคะเรามาเช็คกันค่ะว่ามีกิจกรรมส่งเสริมการขายสินค้าและบริการอะไรบ้างนะคะ ที่จะต้องเสียภาษีหรือได้รับการยกเว้นภาษีบ้างตามเช็คนี้เลยค่ะ ถ้าใครตามไม่ทันนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เราสามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ AccRevo นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ซี ซี อาร์ อี วี โอ ดอท คอม นะคะ และเข้าไปที่บทความ New Update ค่ะ เราก็จะเห็นนะคะ ตารางอย่างที่พี่ปุ๋ยโชว์ขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็ลองไปไล่ดูกันค่ะว่าเราเนี่ยต้องลดหย่อนนะคะ หรือเสียภาษีหรือไม่ได้รับการเสียภาษีอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะไม่อยากที่จะพลาดคลิปดีๆนะคะ ที่พี่หมุยจะเอาความรู้เรื่องบัญชีและภาษีมาแชร์กันเนี่ย ก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ